สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับคุณกิติพันธ์นาคมงคลและดิฉันพาฝันปิ่นทองค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดศูนย์ปฏิบัติการดาราศาสตร์และท้องฟ้าจำลองนวมินทร์เชษฐภคินีโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาทีของวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยทรงเปิดและทอดพระเนตรศูนย์ปฏิบัติการดาราศาสตร์และท้องฟ้าจำลองนวมินทร์เชษฐภคินีสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีความหมายว่าศูนย์ปฏิบัติการดาราศาสตร์และท้องฟ้าจำลองที่จัดตั้งขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ผู้เป็นเชษฐภคินีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทั้งนี้เพื่อยกระดับมาตรฐานทางการศึกษาทางด้านดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ในประเทศไทยให้ทัดเทียมกับระดับสากลรวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้วิชาดาราศาสตร์สำหรับนักเรียนโครงการศูนย์ส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและมาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และนักเรียนของโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยตลอดจนประชาชนทั่วไป ภายในศูนย์แบ่งพื้นที่เป็นห้องนิทรรศการแสดงผลงานโดยใช้เทคโนโลยีระบบสัมผัสแสดงพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมถึงมุมความรู้ทางดาราศาสตร์ด้วยสื่อมัลติมีเดียและส่วนท้องฟ้าจำลองมีโดมท้องฟ้าจำลองเสมือนจริงเส้นผ่าศูนย์กลาง แปด เมตรจุผู้ชมได้ สามสิบห้า ที่นั่งมีเครื่องฉายดาวระบบดิจิตอลควบคุมด้วยระบบไร้สายสามารถแสดงดาวบนท้องฟ้าได้มากกว่า หนึ่งแสน ดวงแสดงปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ได้ครบถ้วนสามารถย่อขยายท้องฟ้าแสดงดาวกระพริบแสดงภาพเนบิวลากำหนดท้องฟ้าเสมือนจริงได้ทั้งอดีตและในอนาคตอีกทั้งยังใช้เป็นที่ฉายภาพยนตร์ทางดาราศาสตร์ได้แบบเต็มโดมท้องฟ้าด้วยระบบเสียงรอบทิศทางอีกด้วย
กระทรวงศึกษาธิการเตรียมจัดสรรคอมพิวเตอร์พกพาสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะได้มีการปรับราคาเครื่องเพิ่มขึ้นจากเดิม นายพงเทพเทพกาญจนารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแถลงถึงงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในการจัดสรรเครื่องคอมพิวเตอร์พกพาหรือแท็บเล็ตสำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ซึ่งมีการปรับราคาเครื่องเพิ่มขึ้น โดยจากงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ราคาต่อเครื่องจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ บาท ได้ปรับขึ้นเป็น สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทต่อเครื่องเนื่องจากงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ทำการจัดซื้อเครื่องโดยตรงจากจีนในราคา แปดสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐ คิดตาม คิดตามอัตราค่าเงินในขณะนั้นคือ สามสิบสอง บาท ถือเป็นราคา สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ บาท ส่วนราคาที่มีการปรับขึ้นนั้นก็ได้รวมค่าจัดส่งไปด้วย เมื่อเทียบสเปคกับเครื่องแล้วก็มีคุณลักษณะที่เพิ่มขึ้น เช่นชนิดของ ซี พี ยู จาก หนึ่ง แกนเป็น สอง แกน ซี พี ยู จาก หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ เป็น หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ เพิ่มกล้องหน้าและกล้องหลังทั้งนี้งบประมาณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ถูกจัดสรรก่อนหน้านี้แล้ว และขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการขายแบบ ซึ่งมี สิบแปด บริษัทสนใจเข้าร่วม แต่ยังไม่มีการเสนอราคา สำหรับงบประมาณในการจัดซื้อแท็บเล็ตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีการกำหนดราคาเครื่องเท่ากับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยราคาเครื่องแท็บเล็ตสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทต่อเครื่องและแท็บเล็ตสำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง และครูที่จัดซื้อเพิ่มในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะอยู่ที่ราคา สองพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อเครื่อง
มีสองโรงเรียนขึ้นไปถึงห้าโรงเรียนเนี่ยที่จะต้องเอามา
คือเรื่องของราคาครับ ที่มีการตั้งประเด็นว่าทำไมราคาของปีห้าสิบหกสูงกว่าปีห้าสิบห้า ปีห้าสิบห้านั้นเป็นการจัดซื้อนะครับโดยตรงจากประเทศจีน นะเป็นการซื้อตามเงื่อนไขใน เอ็ม โอ ยู เนี่ยนะครับ ยกเว้น ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุ เขาคำนวณราคาครับแปดสิบสองเหรียญสหรัฐต่อหนึ่งเครื่อง โดยขณะนั้นราคาอัตราแลกเปลี่ยนคือสามสิบสองบาท นะ ก็คิดเป็นเงินไทยตามอัตราแลกเปลี่ยนสามสิบสองบาทต่อหนึ่งเหรียญสหรัฐก็เป็นเงิน สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ บาทครับ ไม่ใช่ สองพันสี่ร้อย อย่างที่มีการอภิปรายกันในสภานะครับ ในขณะเดียวกันถามว่า งบประมาณสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยเขาคำนวณอย่างไร งบประมาณของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้นได้มีการพิจารณาในสภา ครับเมื่อ ก่อนวันที่หนึ่งตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนวันที่รัฐมนตรีเสริมศักดิ์กับผมจะเข้ามารับตำแหน่ง นะในขณะนั้นสภาที่พิจารณาเมื่อก่อนวันที่หนึ่งตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย สำนักงบประมาณใช้สูตรคำนวณอย่างนี้ครับ เครื่องละแปดสิบสองเหรียญสหรัฐ คูณด้วยอัตราแลกเปลี่ยนสามสิบเอ็ดบาท นะเพราะอัตราแลกเปลี่ยนมันเงินไทยแข็งขึ้นก็เป็นสามสิบเอ็ดบาท แล้วเขาก็ต้องคูณด้วยภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นเงินงบประมาณที่จัดสำหรับการจัดซื้อเครื่องแท็บเล็ตนะครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ต่อหนึ่งเครื่อง แล้วก็เป็นตัวเลขนี้นะครับที่สปท.กำลังมาจัด ซื้อจัดจ้างอยู่ด้วยการเปิดประมูลแบบ e-auction ขณะนี้เนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของการ ขายแบบอยู่เลยใช่ไหมครับ ขณะนี้มีการขายแบบออกไปอยู่นะครับแล้วก็มี ผู้ ที่สนใจเข้ามาซื้อแบบไปเนี่ยสิบแปด บริษัท ยังไม่ได้มีการเรายังไม่ทราบเลยครับว่าใครเสนอราคาเท่าไหร่ นะครับ สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์พกพาที่จะเสนอที่เสนอเข้าไปในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคืองบประมาณใหม่ที่เข้าสภาอยู่ขณะนี้นะครับ ก็ใช้ราคาเดียวกัน กับ ราคาที่กำหนดไว้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบหก คือ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท แต่สเปคแน่นอนครับเมื่อถึงเวลามีการจัดซื้อจัดจ้างกันเนี่ยในปีหน้าเนี่ย นะสเปคของเครื่องปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็จะต้องสูงกว่าสเปคของเครื่องที่กำหนดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อีก
ทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับได้นัดพบผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดทั่วประเทศครับที่จะชี้แจงให้รับทราบนโยบายในการจัดการเรียนการสอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ นายพงเทพเทพกาญจนารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบนโยบายผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเน้นให้สถานศึกษาผลิตคนให้ตรงตามความต้องการของด้านต่างๆครับอาทิภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจภาคบริการและภาคเกษตรโดยให้สถานศึกษาทำความเข้าใจกับผู้ปกครองนักเรียนโดยเฉพาะผู้ที่ผ่านการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามให้เห็นถึงผลดีของการเรียนสายอาชีวศึกษาซึ่งเป้าหมายสำคัญคือนักเรียนที่กำลังจะจบชั้นม สาม ครับหรือว่าที่จบไปแล้ว สามถึงสี่ ปีหรือว่าจะเป็นนักเรียนที่จบม สาม ม สี่ ม หก ครับเราก็สร้างแรงจูงใจให้เขาสนใจมาเรียนต่อในสายอาชีวศึกษาที่จะเป็นการเพิ่มสมรรถนะของตัวเขาเอง
ฉะนั้นเป็นเจ้าของกิจการได้ ก็คือเป็นเถ้าแก่น้อยได้
คือที่ผมเรียนท่านผู้อำนวยการผู้บริหาร วิทยาลัยอาชีวะทั้งหลายเนี่ยนะครับเพราะว่า เราจำเป็นที่จะต้องสร้างคน สายอาชีวะเพื่อรองรับกับความต้องการ ใน ด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรมภาคธุรกิจภาคบริการรวมทั้งภาคการเกษตร สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยนะครับต้องทำความเข้าใจ กับบรรดาผู้ปกครองนักเรียนทั้งหลายและก็ผู้ที่ได้ผ่านการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่สามไปแล้ว นะว่าถ้าเขามาเรียนสายอาชีวะเนี่ยอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราเนี่ยหนึ่งก็คือนักเรียนที่กำลังจบหรือจบ ชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่สามไปแล้วใช่ไหมครับ ขณะเดียวกันมีคนที่จบมสามไปแล้วเนี่ยจำนวนหนึ่ง นะจบไป สอง สาม ปีสี่ปีแต่ว่าคนเหล่านี้ทำงานอะไรก็ตามแต่แต่ก็เป็นงานทำที่เป็นระดับไม่มีฝีมือ นะหรือแม้กระทั่งจบมสี่ มห้าหรือมหก แล้วไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรหรือไม่ได้ประกอบอาชีพก็ไม่สามารถมีวุฒิอะไรเนี่ยที่ทำให้เขาได้เงินเดือนค่าตอบแทนที่ดีได้ คนเหล่านี้คือกลุ่มเป้าหมายครับที่เราสามารถจะไปให้เขาเห็นว่าถ้าเขามาเรียนสายอาชีวะนั้นเนี่ย เขาสามารถจะมีอนาคตที่ดีขึ้นได้อย่างไรมีรายได้ตอบแทนดีขึ้นอย่างไรรวมทั้งผู้ที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการ ที่ไม่ได้มีวุฒินะครับระดับปริญญาตรีไม่มีวุฒิระดับปวชระดับปวสเนี่ยนะก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเข้าไปพยายามที่จะดึงให้เขาเข้ามาในระบบการศึกษาตรงนี้ นะเพื่อจะพัฒนาคนรองรับกับความต้องการของประเทศครับนะสิ่งที่เราจูงใจก็คือเนี่ยครับหนึ่งให้เขาเห็นว่านะครับถ้าเขามาเรียนอาชีวะแล้วเนี่ยเราบอกได้เลยครับว่า ถ้าเขาจบปวชหรือปวสเทียบกับงานที่เขาทำอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับเขาสามารถจะทำงานที่ดีขึ้นได้อย่างไรมีเงินเดือนสูงขึ้นได้อย่างไรอย่างที่สองครับอย่างกรณีของสายอาชีวะที่เราทำระบบทวิภาคีเนี่ยนะมีการทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ยนะครับแล้วเขามี หลักประกันที่บอกว่ามีงานทำแน่นอนด้วยเนี่ยนะฮะเขาจะเห็นอนาคตตัวเอง เราจะแสดงให้เห็นครับว่าสายอาชีวะบางสายเนี่ยเมื่อจบไปแล้ว เงินเดือนนะครับค่าตอบแทนเป็นอย่างไร นะฮะตรงนี้เป็นส่วนที่เราจะทำให้คนทั้งหลายได้เห็นครับ
และในช่วงบ่ายนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบนโยบายเน้นในเรื่องของการเฝ้าระวังการทะเลาะวิวาทของนักศึกษาครับทุกสถาบันต้องมีมาตรการดูแลอย่างเคร่งครัดและในช่วงที่มีการรับนักศึกษาใหม่นี้ให้สถาบันดูแลนักศึกษาที่เข้ามาอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะการรับน้องใหม่
นี้ได้พบกับ ท่านผู้บริหารโรงเรียนอาชีวะเรา ก็ กล่าวฝากย้ำเตือนไปนะครับ นะครับว่าขอให้ดูเรื่อง พฤติกรรมเด็กนะครับอย่าให้มีการทะเลาะวิวาทหรือทุบตีกัน นะครับเพราะฉะนั้น ก็มาตรการที่วางไว้นะครับขอให้ ดูให้ละเอียดถี่ถ้วน นะครับ เมื่อเด็กรับมาใหม่ก็คงจะต้องดูพฤติกรรม เป็นยังไงแล้วคอยติดตาม นะครับโดยเฉพาะรุ่นพี่ที่จบไปแล้วต่างๆเนี่ยนะครับบางทีมาครอบงำรุ่นน้อง นะครับการรับน้องใหม่ก็มีความสำคัญนะครับถ้าพี่ทำเขารุนแรงเขาไปแก้แค้นไปเอาที่อื่นมาทำรุ่นพี่อย่างเงี้ยมีเป็นกรณีตัวอย่างผมได้เรียนไปเยอะทั้งหมดนี้ก็ได้ฝากย้ำไปแล้วนะครับว่าเรากำลังจะภาพสร้างภาพลักษณ์ของเรา นะครับเป็นนักเรียนอาชีวะจบไปแล้วมีงานทำมีรายได้สูงเพราะฉะนั้นตอน พวกเราที่เป็นชาวอาชีวะเนี่ยนะครับต้องสร้างภาพลักษณ์ให้ดีนะคนจะได้มาเรียนของเราให้ได้ห้าสิบ ห้าสิบแล้วเราก็จะได้ผิดคนสนองตอบ ตลาดแรงงานต่างๆได้อย่างดี
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพทนะคะเร่งพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาหวังยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต เตรียมก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี นายเสริมศักดิ์พงษ์พานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาในเรื่องการพัฒนาผู้เรียนที่สอดคล้องกับจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต เตรียมพร้อมกับการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหรือ เอ อี ซี และมาตรฐานสากลโดยมีผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลประจำเขตพื้นที่การศึกษานักวิชาการศึกษาวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิกว่า ห้าร้อย คนเข้าร่วมการประชุม นายเสริมศักดิ์กล่าวว่าจากผลการวิเคราะห์ของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ พบว่าโรงเรียนในสังกัดสพททั่วประเทศกว่า สามหมื่น แห่งยังไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานกว่าร้อยละหกสิบห้า โดยในจำนวนนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน แห่งรวมถึงผลการประเมินผลผู้เรียนที่พบว่าเด็กนักเรียนเกินกว่าครึ่งยังไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดดังนั้นถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้องพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้สอดรับกับการเตรียมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนต่อไป ทั้งนี้การประชุมประกอบด้วยการกำหนดนโยบายยกระดับคุณภาพผู้เรียนโดยนางเบญจลักษณ์น้ำฟ้ารองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพร้อมด้วยการบรรยายและแบ่งกลุ่มปฏิบัติงานโดยผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อกำหนดจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม
ดังนั้นจากที่เรามาสัมมนาวันนี้เนื่องจากเราดูข้อมูล นะครับดูข้อมูลดูผลการวิเคราะห์ ในการวิจัยนะครับปัญหาการศึกษา ของเราเนี่ยนะครับมีประเด็นปัญหาใดบ้างนะครับสิ่งหนึ่งที่เรา ได้รับ การ บอกเล่าหรือได้รับการประกาศอย่างชัดแจ้งก็คือในเรื่องของ สำนักมาตรฐานทางการศึกษา นะครับ เขาได้ประเมินออกมาว่าโรงเรียนของเราเนี่ยนะครับยัง ไม่ได้เกณฑ์มาตรฐาน ทางการศึกษาเนี่ยถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ อาจจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กของเรานะครับเพราะโรงเรียนมัธยมเรามี สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าโรงนะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กสัก หมื่นสี่พัน ใช่ไหมครับโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่ห่างไกลเนี่ยนะครับเป็น ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็เลยทำให้ มาตรฐานการศึกษาเรา นะครับ เกินครึ่งหนึ่งของจำนวนโรงเรียนแล้วยังไม่ได้มาตรฐาน นะครับประเด็นที่สองที่เขาประเมินออกมาก็คือวิชาหลักๆเนี่ยวิชาคณิตศาสตร์วิชาภาษาอังกฤษ นะครับวิชาหลักๆเหล่านี้นะครับ จากการประเมินผล แล้วเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับ เกินกึ่งหนึ่งนะครับยังไม่ได้ เกณฑ์มาตรฐาน นะครับเขาก็หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมานะครับมา เป็นตัวตั้งนะครับที่จะให้พวกเราได้ระดมความคิดเห็นกัน นะครับเพื่อจะจะแก้ สิ่งที่ผมได้นำเรียนไว้ว่ามันมีตัวชี้วัดสองตัวแล้วมันอยู่ในเกณฑ์ที่ยังยังไม่ดีใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เป็น เรื่องของ ความรับผิดชอบนะครับสิ่งใดที่เป็น เรายัง อยู่ยังไม่อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานเราก็ต้องพัฒนานะครับยิ่งเราจะต้อง ย่างก้าวเข้ามายิ่งใกล้ของประชาคมอาเซียนแล้วก็ยิ่งจะเปิดโลกเรากว้างยิ่งขึ้นใช่ไหมครับในเรื่องการพัฒนาด้านการศึกษาคือพัฒนาคนเนี่ยนะครับจึงเป็นเรื่องมีความสำคัญ
สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับได้จัดประชุมวิชาการนานาชาติครับเป็นครั้งที่สองในปี สองพันสิบสาม นะครับในหัวข้อ Green Society Green Governance and Green Competitiveness ครับ ดรพวงเพชรชุนละเอียดผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการเปิดการประชุมวิชาการระดับนานาชาติครั้งที่สองปี สองพันสิบสาม หัวข้อ Green Society Governance and Competitiveness ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ครับจะเป็นการมุ่งเน้นแลกเปลี่ยนทางวิชาการในหัวข้อ Green Society Governance and Competitiveness เป็นการเรียนการสอนที่เน้นให้ทุกคนมีความตื่นตัวที่จะเรียนรู้ในเรื่องต่างๆโดยผู้เข้าร่วมประชุมจะได้นำเสนอผลงานของตนเองเพื่อให้ทางนิด้าคัดสรรผลงานที่ดีเด่นมีความรู้มีความน่าสนใจมาปรับปรุงและปรับใช้ในการเรียนการสอนยุคใหม่ที่มีแนวคิด Globalization ซึ่งเราก็จะได้รู้กันนะครับว่าคนในประเทศอื่นมีแนวคิดอย่างไรและทำอย่างไรรวมทั้งแนวคิด Green Society ซึ่งจะเป็นงานวิชาการที่ช่วยเหลือสังคม
ซึ่งวันนี้ทางทางมหาลัยนี้มุ่งเน้นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนวิชาการนะคะ ในเรื่องของวันนี้ในหัวข้อของ Topic Green Society Governance แล้วก็ Competitive นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของทางมหาลัยนิด้านะคะ ในเรื่องของด้านด้านธุรกิจต่างๆนะคะ ก็ ในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ย จะพูดถึงการเรียนแล้วเป็นการ long life learning ก็คือทุกคนต้องตื่นตัวในการเรียนรู้ต่างๆนะคะ เพราะวันนี้มีการแลกเปลี่ยนวิชาการใช่ไหมคะอาจารย์ มีการแลกเปลี่ยนวิชาการกันเนี่ยแล้วก็นำเอาผลงานของตัวเองเนี่ยมาโชว์กันนะคะ แล้วก็ทางนิด้าได้คัดเลือกคัดสรรแล้วที่ผลงานที่ดีเด่นเนี่ยหรือว่ามีความรู้ความน่าสนใจเนี่ยก็ได้มาแลกเปลี่ยนกันในวันนี้ด้วยค่ะ ซึ่งเราสามารถนำเอาวิชาการต่างๆ นี้ไปปรับปรุงการเรียนการสอนนะคะ เราจะดูว่าแนวคิดใหม่ๆนะคะในโลกของ globalization เนี่ยคนอื่นประเทศอื่นเนี่ยเขาคิดกันอย่างไรแล้วก็ทำกันอย่างไร เพื่อนำมาปรับปรุงนะคะในในเรื่องวิชาการของพวกเรานะคะ
สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะผนึกกำลังกับองค์กรรับรองประกาศนียบัตรวิชาชีพแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะจัดระบบการควบคุมวิชาชีพและมาตรฐานอาชีพรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นายวิรชัยศรีขจรผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนได้ร่วมกับดร.อัจจัด ดารัจจัดประธานองค์กรรับรองประกาศนียบัตรวิชาชีพแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียทำพิธีลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการแลกเปลี่ยนความร่วมมือในการเทียบเคียงคุณวุฒิวิชาชีพและมาตรฐานอาชีพระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอินโดนีเซียเพื่อพัฒนาส่งเสริมและยกระดับการพัฒนาบุคลากรอย่างยั่งยืนทุกกลุ่มสาขาอาชีพเพื่อรองรับการเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ที่ทำการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพ นายวิรชัยศรีขจรผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนกล่าวว่าความร่วมมือระหว่างสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนกับองค์กรรับรองประกาศนียบัตรวิชาชีพแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียในครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของความร่วมมือในการยกระดับและพัฒนาทรัพยากรบุคคลในทุกธุรกิจกลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตกลุ่มอุตสาหกรรมบริการและทุกสาขาอาชีพให้ได้มาตรฐานที่เทียบเคียงกันได้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยมีเป้าหมายสำคัญคือการแลกเปลี่ยนความร่วมมือในการเทียบเคียงและยกระดับคุณวุฒิวิชาชีพและมาตรฐานอาชีพระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอินโดนีเซียนอกจากนี้ความร่วมมือในครั้งนี้ยังมีเป้าหมายในการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการทั้งสองประเทศได้มีโอกาสหารือในการกำหนดมาตรฐานตามที่กลุ่มอุตสาหกรรมแต่ละประเภทมีความต้องการตลอดจนเข้าถึงตลาดทรัพยากรมนุษย์ในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และระดับสากลโดยนำมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพที่ได้รับการรองรับไปใช้ประโยชน์ในการเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลของงานที่ได้ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมพร้อมทั้งรับการเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะมาถึงอีกด้วย
มาต่อกันที่ สวทน นะครับได้ร่วมกับ สอส และก็มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับที่จะผลิตพัฒนาคนทางด้านเทคนิคอุตสาหกรรมครับร่วมกับสยามมิชลินประจำประเทศไทยนะครับเพื่อเร่งพัฒนากำลังคนทางด้านเทคนิคอุตสาหกรรมเพื่อแก้ปัญหาแรงงานขาดคุณภาพครับ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่า สวทน ครับร่วมกับบริษัทสยามมิชลินจำกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือว่า สอส ครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจัดโครงการความร่วมมือการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการกับการทำงานโครงการสหกิจศึกษาวิศวกรรมศาสตร์และการพัฒนากำลังคนทางเทคนิคด้านอุตสาหกรรมเพื่อร่วมผลิตบัณฑิตด้วยเงื่อนไขและเป้าหมายเดียวกันครับนั่นก็คือการสร้างและพัฒนากำลังคนทางด้านอุตสาหกรรมให้มีความสอดคล้องและความต้องการของภาคผลิตและบริการ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์วัลลภ สุรกำพลธรผู้อำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นสูงสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่า สวทน กล่าวว่าจากการจัดการเรียนการสอนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับทำให้เห็นว่าทักษะและคุณภาพของบัณฑิตนั้นเมื่อก้าวเข้าสู่เส้นทางอาชีพของเยาวชนไทยยังมีปัญหาอยู่บ้างครับสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทหรือแม้กระทั่งปริญญาเอกแต่ก็ยังทำงานไม่เป็นนอกจากนี้บัณฑิต ปวช ปวส เมื่อก้าวเข้าสู่เส้นทางวิชาชีพโดยเฉพาะวงการอุตสาหกรรมก็เกิดปัญหาก็คือทำงานไม่ได้ตามทักษะและฝีมือที่ช่างเทคนิคควรจะมีจึงสร้างภาระให้กับหน่วยงานผู้ใช้บัณฑิต ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เริ่มโครงการนำร่องเพื่อพัฒนากำลังคนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือว่า ปวส และระดับปริญญาตรีโดยในระดับ ปวส นั้นได้พัฒนาในหลักสูตรสาขาวิชาไฟฟ้ากำลังสาขางานเครื่องเครื่องมือวัดอุตสาหกรรมครับโดยเป็นเครื่องร่วมเป็นความร่วมมือระหว่าง สี่ หน่วยงานอันได้แก่ สวทน บริษัทสยามมิชลินจำกัดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือและวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบซึ่งมีจำนวนนักเรียนรุ่นที่หนึ่งเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน แล้วก็มีนักเรียนรุ่นที่สองเข้าร่วมโครงการจำนวน สิบหก คน ซึ่งผลตอบรับที่ได้จากการประเมินผลการดำเนินงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากครับโดยนักศึกษาในโครงการมีการพัฒนาการทั้งความรู้ในเชิงทฤษฎีและสมรรถนะที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานอย่างเห็นได้ชัด
และมาตรฐานบริการสาธารณสุขเพราะว่าประเทศกำลังจะเป็น
ทำให้ เราใช้ ทักษะของเราในการที่จะสรรสร้าง
โครงการนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักสวทนเนี่ยเขาเคย ร่วมมือกันมาตลอดในการพัฒนากำลังคนที่ถือว่า เรียนเป็นเรื่องเรียนเป็นชิ้นงานเป็นโครงการให้เด็กปฏิบัติคิดค้นโดยอิงฐานวิทยาศาสตร์แล้วก็ ด้วยสวทนรวมกับวิทยาลัยฐานวิทย์แล้วก็มามิชลินกับ Honda และเครือข่ายอื่นๆพอมาลงนามตรงนี้ก็ยิ่งความแน่นแฟ้นมากขึ้นนั่นหมายความว่าการผลิตกำลังคนภายใต้วิวหรือที่เรียกว่า Work Integrated Learning เนี่ยเป็นเรื่องของสอดคล้องกับทวิภาคีเราพอดีนั่นก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยวิจัยกันด้วยพัฒนาไปด้วยแล้วก็เป็นการผลิตกำลังคนเพราะฉะนั้นขณะนี้ร่วมอยู่สองวิทยาลัยคือวิทยาลัย เทคนิคสัตหีบและวิทยาลัยเทคนิควันนี้คือเพิ่มเทคนิคปูนซีเมนต์ในท่าหลวงแล้วก็สองแห่งเนี้ย ถ้าพัฒนาแล้วประสบความสำเร็จก็จะคุยกับมิชลินแล้วก็เครือข่ายที่บอกว่าวันนี้จะมีเครือข่ายของผู้ผลิตยางเนี่ย สามารถที่จะได้ได้หลายวิทยาลัยเพื่อที่จะพัฒนากำลังคนให้สอดคล้องกับ การที่จะดำเนินการสายนี้ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดทั้งปวช ปวส และก็ปริญญาตรีอยู่แล้วโดยระบบทวิภาคีเพราะฉะนั้นจึงสอดคล้องเป็นเรื่องเดียวใช้ชื่อต่างแต่ว่าในการปฏิบัติงานนั้นเหมือนกันเลยคือเน้นให้เด็กเรียนปฏิบัติคือ learning to do doing to learn earning to live living to serve ครับแน่นอนถ้าเข้าช่องทางทวิภาคีเนี่ย ตั้งแต่เริ่มเข้าเลย มีรายได้ระหว่างเรียน แล้วก็จบไปประกันการตกงานและการมีงานทำสามารถที่จะต่อระดับปวช ปวส และปริญญาตรีได้เลยเป็นการต่อเชื่อมเรื่องของสายงานกันและการทำงานอย่างนี้ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งของสวทนเองของอายุษาและก็สถานประกอบการที่ถือว่าเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจในเส้นทางที่เราบอกว่าผู้ใช้ร่วมคิดผู้ผลิตร่วมกำหนดภายใต้บริบทความรับผิดชอบตรงนี้คือสำคัญ
สำหรับโครงการในระดับปริญญาตรีนะครับหรือว่าโครงการสหกิจศึกษาวิศวกรรมศาสตร์นั้นทางบริษัทสยามมิชลินจำกัดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีได้ร่วมกันจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการกับการทำงานโดยมีรูปแบบของโครงการที่สำคัญก็คือการเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริงโดยที่นักศึกษาจะได้รับโจทย์จากโรงงานซึ่งต้องเข้าไปเรียนรู้และวิเคราะห์โจทย์ที่ได้รับในโรงงานเป็นระยะเวลาสิบเดือนทั้งนี้บริษัทสยามมิชลินจะเป็นผู้สนับสนุนทุนการศึกษาและมอบหมายพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญในการดูแลให้คำแนะนำอีกทั้งนักศึกษาก็อาจจะมีอาจารย์จากฝั่งมหาวิทยาลัยครับคอยให้เป็นที่ปรึกษาในการทำโครงงานแล้วก็เรียนตลอดระยะเวลาสิบเดือนครับ
ปิดท้ายกันด้วยข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้กันนะคะ เปิดแล้วนะคะในโครงการอบรมสู่ฝันนักเขียนขั้นพื้นฐานนะคะโดยทุกท่านจะได้พบกับการเรียนรู้การเขียนขั้นพื้นฐานการวางรากฐานเป็นนักเขียนมืออาชีพกรณีศึกษาเวิร์กช็อปวิธีการเขียนอย่างไรให้โดนใจบรรณาธิการนะคะโดยจะทำการอบรมในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ร้าน The Connection เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวสนใจติดต่อได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า เจ็ด ห้า สอง แปด ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการข่าวการศึกษาได้ทางช่อง ETV แห่งนี้ครับ และที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ETVThai ดอท ที วี รวมถึงที่คลิปข่าวการศึกษาย้อนหลังนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มีเดีย ดอท เอ็ม โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้คุณกิติพันธ์นาคมงคลและดิฉันพาฝันปิ่นทองพร้อมด้วยทีมข่าว ETV นะคะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ